สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI ได้นำคำทำนาย คนเกิดราศีนี้มีดวงเห็นผี มีสัมผัสที่ 6 เซนส์แรงสุด นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หลายท่านคงจะทราบกันดีนะคะว่าคำว่า Sixth Sense หรือสัมผัสที่ 6 นั้น ถือเป็นสัมผัสพิเศษที่เพิ่มมาจากการรับรส การสัมผัส การรับกลิ่น หรือการมองเห็นแล้วก็เป็นการได้ยิน ซึ่งสัมผัสดังกล่าวเหล่านี้ล้วนมาจากความรู้สึก หรือจะเรียกได้ว่าเป็นญาณพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในของแต่ละบุคคล ที่ทำให้บุคคลผู้นั้นมีสัมผัสที่ 6 แล้วสามารถมองเห็นอนาคต มีลางสังหรณ์ถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้น หรือสามารถมองเห็น หรือสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ ในทางโหราศาสตร์และการทำนาย ก็ยังเชื่อว่าตามราศีเกิดยังสามารถทำนายได้ว่า แต่ละราศีก็สามารถมีสัมผัสที่ 6 เช่นกัน เนื่องจากแต่ละราศีก็ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวต่างๆไม่เหมือนกัน ซึ่งราศีไหนจะมีสัมผัสที่ 6 มีเซนส์แรงที่สุด เราไปรับชมกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ 4 อันดับคนเกิดราศีนี้ เห็นผีสัมผัสที่ 6 เซนส์แรงสุด อันดับที่ 4 ผู้ที่เกิดราศีธนู โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดราศีธนูนั้นมักเป็นคนที่มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด และเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนรักอิสระ รักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ ซื่อสัตย์สุจริต เชื่อถือในเหตุผล เป็นคนพูดจาสุภาพ มีนิสัยค่อนข้างให้เกียรติผู้อื่น และแน่นอนค่ะว่าคนที่เกิดราศีนี้เป็นคนจิตใจดี ชอบทำบุญสุนทาน ช่วยเหลือสัตว์ หรือคนตกยาก คนราศีนี้นะคะ เป็นคนที่วางตัวดี มีบุคลิกดี จึงเป็นคนที่น่าสนใจ และเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในตัวเองค่ะ เวลาไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนชื่นชมรักใคร่ ชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่มองคนได้ชัดเจน อ่านคนออก รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี รู้ว่าใครจิตใจเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ดีอย่างไร เอารัดเอาเปรียบหรือเปล่า แต่บางครั้งแม้จะรู้ทัน ก็มักจะเก็บเงียบเอาไว้คนเดียว โดยไม่ปริปากออกมา นอกจากเหลืออดจริงๆเท่านั้น จึงจะแตกหักกันไปข้างหนึ่งทันที เพราะไม่ค่อยชอบขัดใจใครในเรื่องเล็กๆน้อยๆ มักเป็นคนที่ว่าอะไรก็ว่าตามกัน ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องมีปัญหา และนิสัยค่อนข้างเกรงอกเกรงใจผู้อื่น คนราศีธนูมักเป็นคนหัวดื้อ บางครั้งก็เอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ลึกๆแล้วใจร้อน เวลาทำอะไรชอบความรวดเร็วทันอกทันใจ และไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่กับที่สำหรับราศีที่มีสัมผัสที่ 6 ก็คือราศีธนูนี่แหละค่ะ เขามักจะมีลางบอกเหตุผ่านสัตว์ เช่น เมื่อจะเดินทางไปไหนมาไหนไปตามต่างจังหวัดหรือไปนอกสถานที่ แล้วมีจิ้งจกทัก หรือมีนกบินมาชนหน้าต่าง ก็มักจะเข้าใจได้ว่ากำลังจะเกิดเหตุร้ายขึ้น โดยเกิดจากความรู้สึกภายในของเขาเอง ชาวราศีธนูนี้นะคะ จะมีลางสังหรณ์ในเรื่องร้ายล่วงหน้า แม่นยำมาก โดยส่วนมากนะคะ แต่ทั้งนี้ชาวราศีธนูไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ เพราะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอค่ะ อันดับที่ 3 ราศีมังกร คนราศีมังกรนั้นเป็นคนสุขุมอดทนรอบคอบ และเป็นคนที่มองคนอื่นในแง่ดีตลอด มองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ แต่เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต มีความซื่อสัตย์สุจริต คบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใครค่ะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว มักไม่ติดใจอะไรมาก หากไม่ใช่เรื่องใหญ่ บางท่านอาจจะดูค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณ และอนุรักษ์นิยมค่ะ คนราศีมังกรนั้นโดยส่วนมากเป็นคนที่มีนิสัยขยันขันแข็ง มีความมานะบากบั่น ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก จนกว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จ บางครั้งเลยดูเป็นคนดูมุทะลุดุดัน และเป็นคนค่อนข้างหวาดระแวง คนราศีนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นที่โปรดปรานของเจ้านายมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่รอบคอบ เอาใจใส่รายละเอียดทุกอย่าง เป็นคนรักงานแล้วก็ทุ่มเทกับงานมาก ส่งผลให้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียดง่าย และดูวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการผ่อนคลายจึงถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะมันจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวมังกรในภายหลังคนราศีมังกรนั้นนะคะ ถือเป็นราศีที่ต้องเผชิญกับวิบากกรรม แล้วก็ปัญหาต่างๆมากมาย จึงจะพบกับความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิตค่ะ นิสัยของคนราศีนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะดูเงียบขรึม จนบางครั้งคนอื่นก็คิดว่าเป็นคนที่หยิ่งมากๆ จริงๆแล้วคนราศีนี้เป็นคนรักเพื่อนฝูงชอบท่องเที่ยวเฮฮาสังสรรค์ แล้วก็รักความสนุกสนาน มีอารมณ์เหมือนเด็กๆในบางครั้ง แล้วก็ใส่ใจผู้คนรอบข้าง แต่ระวังนะคะ คนราศีนี้เป็นคนที่ค่อนข้างปากร้าย แต่ไม่ค่อยพูดค่ะคนราศีมังกรนั้นนะคะ เวลามีความทุกข์ มีปัญหา มักจะพยายามเก็บไว้ในใจ ไม่แสดงให้คนทั่วไปได้รับรู้ และไม่แสดงด้วยนะคะว่าเป็นเรื่องใหญ่ เข้าทำนองว่าน่าชื่นอกตรม จะยอมพูดคุยเรื่องปัญหาของตนเองกับคนที่ไว้ใจจริงๆเท่านั้น แต่คนราศีนี้เป็นคนที่เก็บความลับไม่ค่อยอยู่ค่ะ ถ้าหากรู้อะไรแล้วก็อดที่จะเปิดเผยออกมาไม่ได้ ชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ถือเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสัมผัสที่ 6 คือสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับในแต่ละสถานที่ได้ค่ะ โดยเวลาที่เดินทางไปไหนในสถานที่น่ากลัว สถานที่มีคนตาย หรือได้รู้สึกถึงวิญญาณร้าย ก็จะรู้สึกขนลุกซู่ หรือบางท่านอาจจะสัมผัสได้หรือมองเห็นเลยก็มีนะคะ ในบางท่านไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหน ก็จะรู้สึกเสียววาบที่หลังเหมือนมีคนเดินตามมา หรือมีคนคอยแอบมองอยู่ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถฝันเห็นสิ่งต่างๆ โดยมักจะถือเป็นลางบอกเหตุได้อีกด้วยค่ะ ในบางท่านอาจสัมผัสหรือสื่อถึงเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเรือนของตนเอง หรือสถานที่ทำงานของตัวเองก็ได้ค่ะ อันดับที่ 2 ราศีกุม คนราศีนี้ส่วนมากมักเป็นคนที่จิตใจดี สุภาพเรียบร้อย เป็นคนมีเสน่ห์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีพิษภัยกับใครๆ มักมองโลกในแง่ดี และมองคนอื่นในแง่บวก เป็นคนใจอ่อนให้อภัยคนง่าย แต่เป็นคนฉลาดทันคน นอกจากนั้นคนราศีนี้นะคะยังเป็นนักคิดนักวางแผน คิดอะไรที่ซับซ้อนได้ดี เป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบ ทำงานเก่ง รอบคอบ และมีความเป็นอัจฉริยะ จนบางท่านมีนิสัยติดกับแบบแผน ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมหัวโบราณค่ะ นิสัยของคนราศีกุมนั้นมักจะคล้ายกับคนราศีมังกรค่ะ คือยึดติดกับแบบแผนและประเพณีโบราณ คนส่วนใหญ่ในราศีนี้มักจะเรียนเก่ง ทำงานเก่งทะเยอทะยาน มีความอดทนสูง และรอคอยโอกาส ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จึงไม่ค่อยแปลกใจนะคะที่คนราศีนี้มักประสบความสำเร็จในอาชีพการงานค่ะ คนราศีกุมนั้นนะคะ เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่น่าคบหา เพราะมีจิตใจกว้างขวาง คอยแนะนำแต่สิ่งดีๆให้เพื่อนและคนรอบข้างอยู่เสมอ คนราศีนี้เป็นคนกว้างขวาง แล้วก็มีคนรู้จักมากมาย เป็นราศีที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ ชอบเข้าสังคม และเป็นคนที่พิถีพิถันกับเรื่องการแต่งตัว มีรสนิยมดี ใส่แล้วต้องดูสวยงาม เพราะคนราศีนี้นะคะ ส่วนใหญ่มีรูปร่างที่ดี หน้าตาก็ดูดี และชาวราศีกุมนั้น เป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดในจักรราศี รองลงมาจากราศีตุลเลยล่ะค่ะ ผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นนะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีสัมผัสพิเศษเช่นกัน แล้วก็ถือเป็นราศีที่มีญาณที่แรงมาก สามารถติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ถือว่ามีพระคอยคุ้มครอง มีวิญญาณบรรพบุรุษคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ สามารถรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในบางครั้ง ซึ่งพลังนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกสมาธิและกฎแห่งกรรมของแต่ละคนค่ะ และสุดท้ายนะคะเราจะมาที่อันดับที่ 1 ค่ะ อันดับที่ 1 นั่นก็คือ ราศีมีนค่ะ คนราศีมีนนั้นนะคะ บุคลิกภาพภายนอกจะเป็นคนดูอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ที่จริงแล้วคนราศีนี้เป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างซับซ้อนในตัวเองค่ะ แล้วก็มีจุดขัดแย้งในตัวเอง รักความสวยงาม รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย คุยเก่งช่างฝัน ช่างจินตนาการ เป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ในตัวเองสูง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจความทุกข์ของคนอื่น ชาวราศีมีนนั้นโดยส่วนใหญ่เป็นคนที่เก่งฉลาด และเป็นคนคมในฝักค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะแสดงออกมาในเฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้น นอกจากนั้นยังเป็นคนที่ทรหดอดทน แต่ไม่เย่อหยิ่งในตัวเองนะคะ คนราศีมีนเป็นคนที่วาดฝันไว้แต่สิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่สวยงาม โดยพยายามที่จะซ่อนหรือลืมความจริงที่ไม่ได้ดังใจเอาไว้ คนราศีมีนจะไม่ชอบให้ใครมาพูดจาตำหนิอะไร แม้แต่เล็กน้อยก็ตาม เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินหวั่นไหวง่าย ชอบคิดมาก คนราศีนี้นะคะมักไม่มีพิษมีภัยกับใครค่ะ แต่มักจะชอบเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นอารมณ์ของตัวเอง บางครั้งดูเหมือนเป็นคนไม่สู้คน จึงทำให้ถูกเอาเปรียบในบางครั้ง ชาวราศีมีนนั้นส่วนใหญ่เป็นคนที่โลเลไม่แน่นอนค่ะ แล้วก็คลุมเครือและไม่ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง จะต้องมีคนที่คอยกระตุ้น แต่คนราศีนี้มักมีความสามารถพิเศษเฉพาะทางค่ะ พวกเขาจะสามารถเก่งในเรื่องของคน และมีความสามารถในการสะกดจิตและอ่านใจคน เป็นนักจิตวิทยาที่เก่งมาก ราศีที่มีสัมผัสที่ 6 แรงที่สุด นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ คือเขาจะรู้สึกถึงวิญญาณที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็มีญาณพิเศษและพลังลี้ลับแฝงอยู่ในตัว ไม่ว่าจะไปตามโรงพยาบาล ตามวัด หรืองานศพ หรือตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะรู้สึกเหมือนเห็นเงามืด ได้ยินเสียงประหลาด หรือรู้สึกขนลุกขนพอง เพราะสัมผัสกับวิญญาณได้ และในบางท่านก็สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้โดยตรง หรือมองเห็นวิญญาณได้เลย แล้วถ้าคนที่เกิดราศีนี้ ฝึกนั่งสมาธิ ฝึกญาณ ก็จะยิ่งเห็นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมทุกท่าน ทั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะท่านที่เกิดราศีเหล่านี้เท่านั้นนะคะ และบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคน เพราะมีปัจจัยหลายอย่างหลายสิ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเวลาเกิด ปีเกิด วันที่เกิด เวลาตกฟาก แล้วที่สำคัญก็คือกฎแห่งกรรม รวมถึงวิบากกรรมของแต่ละคนที่ทำมา ตั้งแต่ในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคล ความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ